คุณแม่เป็นผู้ป่วยติดเตียงรับประทานอาหารผ่านทางสายยาง ปัญหาที่เราเจออยู่คือคนที่เรารักเขาเจ็บป่วยไปผมอยากทำอาหารที่ดี
ครับ
ให้คุณแม่ผมทาน อะไรที่ผมคิดว่าคุณแม่ผมควรจะได้ผมใส่เข้าไปหมดเลยและอะไรที่ผมคิดว่าคุณแม่ผมไม่ควรทานเนี่ยผมก็เลือกที่จะไม่ใช้
ครับ ซุปปั่นเข้มข้นสำเร็จรูปเหมาะสำหรับผู้ป่วยประเภทไหนบ้างครับ
คนที่ป่วยเป็นมะเร็งอัมพฤกษ์อัมพาตไปผ่าฟันคุดมาหรือว่าอาจจะทำศัลยกรรมมา
เหมาะสำหรับผู้ป่วยทุกคนที่ต้องการอาหารแล้วทานให้มันง่ายแต่ต้องสะอาดและมีประโยชน์ นี่ขอต้อนรับเข้าสู่KongStoryครับวันนี้ที่ใดมีปัญหาที่นั่นมีโอกาสทางธุรกิจเสมอครับและปัญหาที่ว่านี้อาจจะเกิดขึ้นกับคนที่เรารักครับถ้าเพื่อนๆนะฮะที่บ้านมีผู้ป่วยมีคนป่วยที่เป็นผู้ป่วยติดเตียงต้องให้อาหารทางสายยางเป็นมะเร็งเป็นโรคไตเป็นโรคที่ต้องควบคุมการทานอาหารครับซึ่งปกติปัญหานี้ใช้เวลาทำอาหารเนี่ยเป็นชั่วโมงชั่วโมงนะฮะวันนี้จะมาพบกับแบรนด์ของคนไทยฮะเรียกได้ว่าเป็น food tech หรือเป็น food technology นะฮะที่ใช้วิธีการเตรียมการที่สะดวกง่ายมากๆเพียงแค่ไม่กี่นาทีฮะแต่สามารถให้อาหารที่สดสะอาดปลอดภัยและมีคุณค่าแก่คนที่เรารักครับเดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าจะสะดวกสะอาดและปลอดภัยขนาดไหนครับ คุณศตวรรษสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
บอกเพื่อนๆเลยว่าอันนี้จะทำให้คนที่เรารักที่เป็นผู้ป่วยเนี่ยสามารถมีชีวิตที่ดีขึ้นและตัวเราเองเนี่ยสามารถมีชีวิตและมีเวลาที่ดีขึ้นด้วยอันนี้ถูกต้องไหมครับ
ถูกต้องครับเริ่มต้นจากการที่ผมมีคุณแม่ป่วยนะครับเป็นผู้ป่วย สมองเสื่อมป่วยมาถึงวันนี้ก็23 ปีแล้วเลยมีความคุ้นเคยกับการต้องดูแลผู้ป่วยโดยเฉพาะช่วงหนึ่งที่คุณแม่เป็นผู้ป่วยติดเตียงรับประทานอาหารผ่านทางสายยางการเตรียมอาหารก็ค่อนข้างวุ่นวายพอสมควรต้องเน้นเรื่องของความสะอาดความครบถ้วนของคุณค่าโภชนาการนะครับก็เลยรู้สึกว่าการเตรียมอาหารให้ผู้ป่วยที่ต้องทานทางสายยางเนี่ยหรือผู้ป่วยติดเตียงเนี่ยยุ่งยากมากในฐานะครอบครัวหรือว่าผู้ดูแลก็กินพลังงานแล้วก็เวลาของเราไปพอสมควรซึ่งอันนี้มันใช้พลังงานของทุกคนเยอะมากเลยทั้งคนดูแลรวมจนถึงถ้าเกิดไม่ดีเนี่ยคนที่ได้รับผลกระทบมากที่สุดก็คือตัวผู้ป่วยเอง
เพราะส่วนใหญ่คนที่ป่วยก็มักจะเป็นคนที่เรารักมากๆอยู่แล้วด้วย
ใช่
มันก็เลยเครียดเป็นปกติเนาะ
เครียดมากครับผมเข้าใจว่าน่าจะมีคนหรือว่าครอบครัวที่มีผู้ป่วยอยู่ในบ้านแบบเราเนี่ยที่มีปัญหาเดือดร้อนเลยคิดว่าเอ๊ะจะต้องทำอะไรสักอย่างเพื่อมาแก้ปัญหาละก็เลยเป็นที่มาที่ไปของ
ครับ
BlendeeQuik ซึ่งก็คือซุปปั่นเข้มข้นสำเร็จรูปคือเราเอาอาหารที่เราต้องเตรียมทั้งหมดเนี่ยเหมือนกับเราทำเองที่บ้านเนี่ยแต่ว่าไปเข้าสู่กระบวนการผลิตที่เป็นระบบอุตสาหกรรมทำได้ครั้งละมากๆแล้วก็ผ่านกระบวนการที่เรียกว่า retort เพื่อให้เก็บรักษาได้เป็นระยะเวลานานโดยไม่ต้องใช้วัตถุกันเสียแล้วก็ผ่านความร้อนสูงเพื่อฆ่าเชื้อโรคทั้งหมด
ครับ ที่ใดมีปัญหาที่นั่นมีธุรกิจเสมอนะฮะคือปัญหาส่วนใหญ่คือเวลาถ้าเราต้องเตรียมอาหารให้กับผู้ป่วยติดเตียงที่ต้องทานอาหารทางสายยางอาหารของผู้ป่วยแบบนี้ครับแตกต่างจากปกติยังไงครับที่บอกว่าวิธีการทำมันยุ่งยากแล้วมันใช้เวลา
โดยมากเนี่ยคุณหมอหรือว่านักโภชนาการเนี่ยจะคำนวณให้เราว่าผู้ป่วยเนี่ยต้องทานอะไรบ้างต้องการคาร์โบไฮเดรตเท่าไหร่พลังงานเท่าไหร่โปรตีนเท่าไหร่นะครับแล้วก็แนะนำมาให้ว่าเราจะใช้ตัววัตถุดิบแบบไหนเนี่ยมาใช้ในการเตรียมอาหารซึ่งเราก็ต้องเริ่มตั้งแต่ว่าไปซื้อผักซื้อปลาซื้อหมูมานะครับแล้วก็เอามาหุงหาต้มแล้วก็ปั่นจนละเอียดเพื่อให้มันสามารถฟีดหรือว่าไหลผ่านทางสายยางให้อาหารไปได้ซึ่งมีขนาดเล็กกระบวนการเตรียมทั้งหลายเหล่านี้ต้องมั่นใจว่าอาหารเนี่ยสะอาดภาชนะที่ใช้ในการเตรียมหรือภาชนะที่ใช้ในการฟีดอาหารเนี่ยก็ต้องสะอาดเพราะฉะนั้นเนี่ยจะลดโอกาสการติดเชื้อหรือเกิดปัญหาต่างๆได้ครับ
อ๋อแล้วจริงๆแล้วครับซุปปั่นเข้มข้นสำเร็จรูปเหมาะสำหรับผู้ป่วยประเภทไหนบ้างครับ
ก็นอกจากผู้ป่วยที่ทานทางสายยางแล้วนะครับสำหรับผู้ป่วยที่จะต้องทานอาหารเองแต่ว่าทานได้ปริมาณต่อครั้งต่อมื้อต่อวันค่อนข้างน้อยเนี่ยอันนี้ก็จะเหมาะสมมากหรือแม้กระทั่งคนที่ป่วยเป็นมะเร็งให้คีโมคนที่เป็นอัมพฤกษ์อัมพาตอันนี้ก็จะช่วยตอบปัญหาหนึ่งคือเรื่องความสะอาด2ก็คือเรื่องของคุณค่าทางโภชนาการมันจะมีส่วนประกอบที่ครบถ้วนที่เราเตรียมมาให้ละต่อมื้อต่อครั้งเนี่ยบอกว่าไม่อยากทานแล้วแต่ว่า3ช้อนนั้นมันก็จะเต็มไปด้วยสารอาหารและพลังงานหรือแม้กระทั่งคนที่อาจจะทานอาหารได้ไม่สะดวกเช่นว่าไปผ่าฟันคุดมาทำฟันมา
ครับ พลังงานอ๋อ โอ้โห ครับ
หรือว่าอาจจะทำศัลยกรรมมาแล้วก็ไม่สามารถเคี้ยวอ้าปากกว้างๆได้
ฮะ
อันนี้ก็จะตอบโจทย์มาก
นั่นหมายความว่าเหมาะสำหรับผู้ป่วยทุกคนที่ต้องการอาหาร
ครับ
แล้วทานให้มันง่ายแต่ต้องสะอาดและมีประโยชน์อย่างนี้ถูกไหมครับ
ครับ ใช่ครับ เน้นเลยเรื่องความสะอาดแล้วก็ครบถ้วนของสารอาหารแล้วก็สะดวกมากๆ
ข้างในนี้มีอะไรบ้างมีรสชาติอะไรบ้างครับ
จริงๆเราเริ่มต้นจากสูตรนี้ก่อนเลยครับเป็น เบลนดีควิก สูตรน้ำตาลต่ำเพราะจริงๆแล้วอาหารที่คำนวณตามโรงพยาบาลส่วนใหญ่เนี่ยนักโภชนาการก็จะเน้นเรื่องพลังงานส่วนประกอบหลักก็จะเป็นฟักทองกล้วยน้ำว้าเนื้อไก่
ครับ
นะครับแล้วก็ไข่ไก่
อืม
แล้วก็มีอื่นๆอีกเล็กน้อยเช่นอาจจะมีน้ำมันรำข้าวเพื่อให้เรื่องของไขมันตัวดีก็หลังจากเราทำอันนี้ขึ้นมาเราก็พบว่านอกจากเรื่องคนที่ระวังเรื่องของน้ำตาลแล้วเนี่ยส่วนหนึ่งคือผู้สูงอายุมักจะมีปัญหาเรื่องยูริกหรือว่าโรคเกาต์
ครับ เกา
ครับเราก็เลยเปลี่ยนตัวแหล่งโปรตีนของเนื้อสัตว์เนี่ยจากไก่เป็นเนื้อปลาเป็นสูตรปลาแซลมอนแทน
อ๋ออันนี้คือเป็นไก่อีกอันนึงคือเป็นปลาแซลมอนครับผม
ปลาแซลมอนใช่ครับในส่วนประกอบของไข่เนี่ยเราใช้เฉพาะไข่ขาวเท่านั้นเพื่อเน้นเรื่องโปรตีนอัลบูมินเลยอีกกลุ่มหนึ่งที่ปรึกษาเราเยอะมากคนไทยเป็นเยอะคือโรคไตครับเราก็เลยพัฒนาเป็นสูตรนี้ขึ้นมาก็คือสูตรโซเดียมต่ำใช่ครับ
ครับ ครับ โซเดียมต่ำเกลือต่ำ
วัตถุดิบหลักก็จะเป็นมะเขือเทศ
ครับ
เนื้อไก่แล้วก็มีกระชายมีอื่นๆแต่ว่าคำนวณแล้วว่าคุณค่าทางโภชนาการสารอาหารครบถ้วนเพียงพอ1ซอง1มื้อ
1ซองให้พลังงาน350กิโลแคลอรี่
ใช่ครับ
ซึ่งเป็นสารอาหารชั้นดีด้วย
ใช่ครับ
ครับมันคืออาหารใช่ไหม
มันคืออาหารมันไม่ใช่อาหารเสริมมันคือมื้ออาหาร1มื้อฮะมันไม่ได้มาจากวัตถุปรุงแต่งใด
ในนี้ไม่มีวัตถุกันเสีย
ๆไม่มีครับ
ไม่มีสารปรุงแต่ง
ไม่มีครับความหวานก็มาจากวัตถุดิบธรรมชาติมาจากเนื้อสัตว์มาจากฟักทองมาจากกล้วย
ครับ ใช้ยังไงครับ1ซองแบบนี้
ที่เราใช้คำว่าซุปปั่นเข้มข้นเนี่ยด้วยเหตุว่าเนื่องจากผู้สูงอายุหรือผู้ป่วยบางโรคเนี่ยได้รับการควบคุมน้ำที่ต้องดื่มต้องทานต่อวันเพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับ
เราเลยเลือกที่จะทำเป็นเข้มข้นเพื่อให้ไปปรับใช้ได้ฉีกออกจากซองปุ๊บ
ครับ
แล้วผสมน้ำเสร็จแล้วก็คนให้ละลายคือมันจะมีความเข้มข้นอยู่เหมือนจะพูดง่ายๆว่าเหมือนเนื้อมันแน่นอยู่พอผสมน้ำเนี่ยเราก็ต้องคนให้มันแตกตัวนิดนึงสามารถใส่บรรจุถุงฟีดได้เลยคนที่ดูแลคนป่วยเนี่ยจะเข้าใจว่าฟีดอาหารทางสายยางเนี่ยเราเตรียมอาหารเสร็จแล้วต้องเทใส่ถุงฟีด
ครับ ครับ
เพื่อจะให้ฟีดลงจมูกหรือว่าลงหน้าท้องก็อันนี้คือแบบเดียวกันผสมน้ำเสร็จคือใช้ได้เลย
อ๋อนี่ก็ง่ายมากๆเลยนะครับ
ง่ายมากๆครับ
อันนี้สำหรับให้อาหารทางสายยางแล้วถ้าสำหรับการทานล่ะครับทำไงต่อ
ทานเอง ก็เราอาจจะติดทานอาหารร้อนกัน
ครับ
เราก็ผสมน้ำร้อนก็ได้ครับแล้วก็คนละลายก็ทานได้เลยหรือว่าถ้าอยากจะให้ร้อนมากๆก็เอาไปต้มกับน้ำร้อนเลยก็ได้อีกรอบหนึ่งแต่จริงๆทุกอย่างในนี้คือสุกสะอาดหมดเรียบร้อยแล้ว
ครับ จริงๆซองละกี่บาทครับ
จริงๆแต่ละสูตรราคาไม่เท่ากันแต่ว่าอยู่ในเกณฑ์ประมาณ
ครับผม
70-80 บาท
70 ถึง 80 บาท
ครับแต่ว่าอันนี้เป็นราคาปลีก
ครับ
ต่อซองซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยโดยมากผู้ป่วยไม่ได้ทานกันครั้งเดียวไม่ได้มาซื้อครั้งละซองก็จะซื้อครั้งละเยอะๆเพราะว่าทานต่อเนื่องวันหนึ่งทาน3มื้อ4มื้อแล้วก็ทานเป็นเดือนๆเพราะนั้นเนี่ยเวลาซื้อครั้งละมากๆราคามันก็จะลดลงไป
ครับผมเมื่อสักครู่ซุปแล้วอันนี้คืออะไรครับ
ครับ อันนี้เป็นไข่ขาวผงครับคุณก้อง เริ่มจากคุณแม่ผมเหมือนกันคุณหมอบอกว่าโอเคทานซุปเนี่ยเหมือนทำอาหารทานเองที่บ้านละแต่ว่าคุณแม่ผมต้องทานไข่วันละ8ฟอง
ครับ อ๋อหมายถึงว่าผู้ป่วยบางประเภทต้องทานไข่ขาววันละ8ฟอง
ใช่ครับจริงๆมากกว่าวันละ8ฟองก็มีบางคนทานถึง20ฟองก็มีเพราะฉะนั้นเนี่ยผมให้คุณแม่ทานซุปปั่นสำเร็จรูปแล้วเนี่ยการที่จะต้องเอาไข่ขาวจากธรรมชาติหมายถึงเราเคาะออกจากฟองมาอีก8ฟองเนี่ยจริงๆมันการเตรียมมันก็จะกลับไปยุ่งยากและมีโอกาสปนเปื้อนเหมือนเดิมก็เลยปรึกษานักโภชนาการปรึกษาคนรู้จักที่ดูแลทางด้านฟู้ดไซน์เขาบอกว่ามีทางหนึ่งคือใช้ไข่ขาวผงครับซึ่งจริงๆตามโรงพยาบาลเนี่ยเขาก็ใช้ไข่ขาวผงในการเตรียมอาหารให้ผู้ป่วยอยู่แล้วนะครับ
ครับ
จริงๆเราก็แค่นำมาให้ใช้กันตามบ้านได้วิธีการก็คือว่าเอามาผสมในอาหารเลย1ช้อนเนี่ยเท่ากับไข่1ฟองแต่จริงๆคือไปผสมอาหารหรือเครื่องดื่มได้เลยก็อย่างสมมุติว่าเรา ชงโกโก้ให้ลูกทานนี่ครับเราก็ ผสมตัวไข่ขาวไปด้วยสัก1ช้อนลูกเราที่ทานไปก็จะได้โปรตีนเหมือนทานไข่เข้าไปด้วยพร้อมกับโกโก้ร้อน
ไข่ขาวมีประเภทไหนบ้างอะครับ
ไข่ขาวผงเนี่ยเราเริ่มจากอันนี้คือเป็นสูตรธรรมชาติก็คือนำไข่มาแล้วก็ผ่านกระบวนการการผลิตแล้วก็ทำให้มันเป็นผงเลย
ครับ
ครับนอกจากตัวนี้แล้วเนี่ยเรามีสูตรที่เติมกลิ่นวานิลาด้วยเพราะว่าบางคนเนี่ยบอกว่าไข่ขาวคาวก็เราก็เลยเติมกลิ่นวานิลาเพื่อช่วยกลบคาวครับก็จะมีสูตรวานิลาแล้วก็จริงๆไข่ขาวเนี่ยเห็นมันหน้าตาเป็นผงๆเนี่ยบางคนเข้าใจว่ามันต้องละลายง่ายแต่จริงๆแล้วเนื่องจากมันเป็นโปรตีนก็ละลายยากพอสมควรก็เลยทำสูตรละลายเร็วขึ้นมาด้วยตัวผงมีขนาดเล็กลงแล้วก็สามารถคนแล้วก็ละลายได้เร็วขึ้น
ครับ อ๋อใส่กับโกโก้ใส่กับกาแฟ
ใช่ครับเติมแล้วก็กลายเป็นเครื่องดื่มที่มันได้โปรตีนไปด้วยนอกจากสูตรละลายเร็วแล้วเนี่ยเรามีแบบเม็ดด้วย
โอ้โหอันนี้ง่ายเลย
ครับเป็นตัวเลือกแล้วกันครับคุณก้องสำหรับคนที่ต้องการความเร่งด่วนหรือว่าอาจจะเบื่อในการนำมันไปผสมอาหารผสมเครื่องดื่มแล้วเนี่ยแบบเม็ดก็จะช่วยทำให้เราทานได้รวดเร็ว1เม็ดก็ 1,000 มิลลิกรัมทาน4เม็ดเท่ากับไข่1ฟองครับต้องการ3ฟองก็ทาน12เม็ด
ก็เหมือนกับว่าเที่ยงนี้ขี้เกียจกินข้าวกิน12แคปซูลเหมือนกินไข่
ไข่3ฟอง
ได้เลยใช่ไหมฮะ
ได้เลยแต่ไม่อิ่มนะคุณก้อง
ไม่อิ่มเออใช่เดี๋ยวก็ตามข้าวเปล่าลงไปอันนี้ผมทานได้ไหมเผื่อว่าออกกำลังกาย
ทานได้ทานได้คนออกกำลังกายนอกจากทานเวย์แล้วเวย์ก็เป็นโปรตีนชนิดหนึ่งฮะซึ่งมาจากนมแต่ว่าอันนี้ก็เป็นโปรตีนอีกชนิดหนึ่งซึ่งมาจากไข่ขาวข้อดีก็คือว่าโปรตีนที่มาจากไข่เนี่ยไม่มีไขมันคอเลสเตอรอลแล้วก็มีตัวอัลบูมินซึ่งเป็นสารสำคัญเลยที่รักษาเรื่อง
ครับ
balance ต่างๆในร่างกายของเรานะครับแล้วก็มีกรดอะมิโนที่มีประโยชน์เยอะมากผมก็เลยทำไข่ขาวมาเพื่อผสมให้กับคุณแม่ทานแล้วก็ทราบจากคุณหมอว่ามีผู้ป่วยเยอะมากที่ต้องทานไข่วันละหรือมื้อละหลายๆฟองก็เลยคิดว่าอันนี้น่าจะมีประโยชน์
ครับ อ๋อเป็นโปรตีนจากไข่ขาวพี่สัตวัฒน์ครับอันนี้ขอเป็นความรู้นะครับพอเป็นอาหารเนี่ยที่ผ่านกระบวนการทางอุตสาหกรรมเนี่ยมีวิทยาศาสตร์มีเทคโนโลยีเนี่ยอันนี้ถือว่าสะอาดปลอดภัยไหมเพราะว่าเราไม่ได้ทำใหม่ๆสดๆทุกวันเนี่ยครับ
ครับ ต้องบอกคุณก้องว่าสะอาดกว่าเราทำเองที่บ้านอีกเพราะว่าวัตถุดิบทุกอย่างเนี่ยมันต้องผ่านการฆ่าเชื้อแล้วก็ที่สำคัญใน
อ๋อ
stage สุดท้ายที่เราก่อนจะนำออกมาจำหน่ายได้เนี่ยมันต้องไปผ่านความร้อนสูง120องศา
ครับ
เพื่อฆ่าเชื้อทุกอย่างเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่มีเชื้อเล็ดรอดมันถึงเก็บรักษาได้2ปีโดยไม่ต้องแช่เย็น
2 ปีโดยไม่แช่เย็นสะอาดกว่าทำที่บ้านเองแน่นอน
สะอาดกว่าครับ
มาตรฐานอุตสาหกรรมมีอะไรบ้างครับ
HACCP นะครับแล้วก็อย.นี่ขอตั้งแต่แรกอยู่แล้วนะครับแล้วก็ผ่านโคเด็กแล้วก็ที่สำคัญคือเป็นฮาลาลด้วยหรือศาสนาอิสลามก็รับประทานได้
ครับ อันนี้คือคิดว่าคุ้มค่าสำหรับผู้ป่วยและคนที่เรารักของเราไหมครับ
แน่นอนก็ถ้าต่อมื้อหนึ่งได้คุณค่าสารอาหารแบบนี้แล้วก็เราสบายใจในเรื่องของความครบถ้วนในเรื่องของโภชนาการ
แต่ที่ผมรู้สึกว่ามันน่าทานก็เพราะว่ามันดูเป็นอาหารนะมันดูเป็นอาหารที่ตั้งใจทำ
ใช่ครับ แล้วมันก็สำคัญคือมันเริ่มต้นจากตัวผมเองซึ่งผมอยากทำอาหารที่ดี
ครับ
ให้คุณแม่ผมทานเพราะฉะนั้นเนี่ยอะไรที่ผมคิดว่าคุณแม่ผมควรจะได้ ดีๆเนี่ยผมใส่เข้าไปหมดเลยและอะไรที่ผมคิดว่าคุณแม่ผมไม่ควรทานเนี่ยผมก็เลือกที่จะไม่ใช้แล้วหาวิธีเอาเทคโนโลยีอย่างอื่นมาช่วยแก้ปัญหาแทน
ครับ สิ่งที่พี่สัตวัฒน์ทำทั้งหมดเนี่ยมันเป็นเหมือนการที่ดูแลคนเฉพาะกลุ่มจริงๆเลยตั้งใจเป้าหมายว่าจะทำให้สิ่งนี้มันเกิดประโยชน์ขึ้นกับใครฝ่ายไหนบ้างครับพี่
จริงๆต้องบอกว่าเริ่มจากตัวผมเองเป็นคนสมาชิกในครอบครัวที่มีผู้ป่วยเพราะฉะนั้นเนี่ยเรารู้ว่าเราแต่ละวันแต่ละสัปดาห์แต่ละเดือนเราต้องเจอเราต้องสู้กับปัญหาอะไรบ้างแล้วเราก็รู้ว่ามันยังไม่มีสินค้าบริการที่ออกมาตอบโจทย์เหล่านี้ก็เลยอยากจะทำเพื่อแก้ปัญหาของตัวเองด้วยแล้วก็ทำเพื่อจะทำให้กับคนที่เรารักด้วยแล้วก็รู้สึกว่าคนที่เจ็บป่วยอยู่ในปัจจุบันเนี้ยมีไม่น้อยครอบครัวหรือผู้ดูแลก็มีอีกไม่น้อยเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามันสามารถออกมาช่วยคนอื่นๆได้ในเรื่องของความสะดวกความสบายเขาเจ็บป่วยน้อยลงจากการไม่ติดเชื้อจะเป็นเรื่องดีมาก
ถ้าอยากจะมีแบบนี้อยากจะเอาไปดูแลคนที่เรารักแบบนี้หาซื้อได้ที่ไหนครับ
ก็ตอนนี้มีจำหน่ายตามซูเปอร์มาร์เก็ตนะครับแล้วก็ช่องทางทางออนไลน์ของเราเองนะครับก็สามารถติดต่อได้ไม่ว่าจะเป็น
ครับ
Facebook IG Line @Kinyoodee นะครับมาถามก่อนก็ได้พูดคุยกันทางเราเนี่ยมีเจ้าหน้าที่ที่จะช่วยในการตอบคำถามว่าเหมาะไหมใช้ได้ไหมควรจะทานอย่างไรทานเท่าไหร่จะเริ่มยังไงดีอะไรเงี้ยยินดีมากๆครับผม
ฮะ ครับปรึกษาได้ง่ายๆฮะทุกช่องทางของโซเชียลมีเดียกินอยู่ดีตอนนี้ผมเชื่อว่าหลายคนต้องการกำลังใจเพราะว่าหลายคนอาจจะเครียดหลายคนอาจจะรู้สึกว่าเป็นกังวลแต่พี่ผ่านเรื่องนี้มาแล้วอย่างสวยงาม
ครับ
<laughs> ขอให้กำลังใจเพื่อนๆของเราหน่อยได้ไหมครับในการดูแลคนที่เรารักทุกๆคนนะครับ
ถ้าผมเปรียบเทียบมันเหมือนการวิ่งมาราธอนมากกว่าคุณก้องมันจะต้องรวบรวมสรรพกำลังหลายๆอย่างโดยเฉพาะกำลังใจ เพราะว่าปัญหาที่เราเจออยู่คือคนที่เรารักเขาเจ็บป่วยไปสิ่งที่เรายังทำอยู่ได้คือตอนนี้อยาก จะดูแลท่านให้ดีที่สุดเพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่าตัวเราต้องอย่าเอาแต่ว่าทุ่มทุกอย่างลงไปให้กับผู้ป่วยอย่างเดียวคือสำคัญคือต้องดูแลตัวเราด้วยดูแลหัวใจเราด้วยดูแลหัวใจคนอื่นๆในครอบครัวด้วยเพราะว่าเราต้องสู้กันไปอีกยาวครับ
ก็ดูแลคนที่เรารักแล้วก็ดูแลตัวเราเองด้วย
ใช่
ดูแลซึ่งกันและกันไปตลอดทางเพราะสิ่งหนึ่งที่สำคัญผมเชื่อว่าอาหารมันเป็นสิ่งที่บอกว่าเรารักคนที่เราดูแลขนาดไหนและนี่ก็น่าจะเป็นอาหารที่สามารถบอกทุกๆคนได้ว่าเรารักเราอยากจะดูแลและนี่คือเรื่องราวที่เกิดขึ้นจริงธุรกิจที่เกิดขึ้นจริงณตอนนี้นะฮะก็หวังว่าจะเป็นแรงบันดาลใจให้กับพวกเราทุกๆคนในการดูแลคนที่เรารักต่อไปนะครับกับอาหารมื้อพิเศษสำหรับทุกๆวันครับ